ครับสวัสดีครับ ตรงจุดชมวิวตรงนี้นะครับ เป็นจุดชมวิวที่อยู่ก่อนถึงนะครับ จุดชมวิวเนินนางพญานะครับ บรรยากาศทะเลท้องทะเลสวยๆเลยครับ นี่ครับ ด้านนี้เป็น จุดชมวิวเนินนางพญานะครับ ตรงนี้อยู่ก่อนถึงนะครับ เห็นว่าสวยก็เลยแวะลงมาถ่ายภาพให้นะครับ นี่ครับบรรยากาศสวยๆเลยครับ ท้องทะเลของ จันทบุรีเรานะครับ ที่เขาต้องวางแนวอย่างนี้เพื่อป้องกันน้ำเซาะนะครับ จุดตรงนี้สามารถที่จะตกปลาได้นะครับ ไม่ได้เป็นเขตห่วงห้ามอะไรครับ ตกปลาได้ สวยงามเลยครับ ท้องทะเลจันทบุรี ยามเย็นชมพระอาทิตย์ตกตรงจุดนี้ก็จะสวยนะครับ เพราะพระอาทิตย์จะตกด้านนี้ครับ สวยงามครับ โอ้สวยจริงๆครับ น้ำทะเลตัดกับขอบฟ้านะครับ สวยงามครับ แวะมาเที่ยวกันได้นะครับ จุดตรงนี้อยู่ก่อนที่จะขึ้นจุดชมวิวเนินนางพญานะครับ อยู่คุ้งวิมานนะครับ จันทบุรีครับ แวะมาเช็คอินกันได้นะครับ แวะมาเที่ยวกันได้ สวยงามมากครับ ท้องฟ้าตัดกับน้ำทะเลนะครับ สวยๆเลยครับ มีพื้นที่ให้นั่งนะครับรับลมเย็นๆของทะเลนะครับ ช่วงเย็นเนี่ยพระอาทิตย์ตกตรงนี้สวยงามครับ อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะครับ พิกัดนะครับ อยู่ก่อนถึง จุดชมวิวเนินนางพญานะครับ เพียงประมาณ สามร้อยเมตรเองครับ จุดที่เขาบอกว่า ถนนบุรพาชนทิศที่สวยที่สุดครับ ถนนที่เลียบชายชายทะเลภาคตะวันออกสวยที่สุดครับ ก็คือจุดนี้เองครับ อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ หรือถ้าใครไม่มีเวลาเที่ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับทำคลิปใหม่ๆครับ จะไปเที่ยวตรงจุดไหนจังหวัดไหนก็มาติดตามกันนะครับ รักก็ไลค์นะครับ ถูกใจก็แชร์ครับ ขอบคุณมากครับ